بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้เรียนศูนย์การเรียนรู้อิสลามมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนและท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมติดตามการเรียนการสอนของศูนย์การเรียนรู้อิสลามทุกๆท่านนะครับ ในวันนี้เป็นการนำเสนอ ยังอยู่ในซีรีส์ของ 15 ดุอาชีวิตประจำวันตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้เป็นดุอาที่ 4 แล้วครับ พร้อมแล้วเชิญติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ ดุอาที่ 4 ครับ ดุอาหลังรับประทานอาหาร หรือเมื่อเราอิ่มจากการทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดุอาหลังรับประทานอาหาร หรืออิ่มอาหารนั่นเอง ท่านผู้เรียนทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับ เดี๋ยวร่วมอ่านแล้วก็ร่วมศึกษาความหมายไปพร้อมๆกันเช่นเคยนะครับ อัลฮัมดุ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี คำอ่านภาษาไทยครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี อัฏอะมะนา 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 วะซะกอนา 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 วะญะอะลนา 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 มินมุสลิมีน มุสลิมีน มุสลิมีน ดูความหมายภาษาไทยนะครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ ผู้ซึ่ง อัฏอะมะนาวะซะกอนา ผู้ซึ่งให้อาหารและเครื่องดื่มแก่เรา วะญะอะลานา มุสลิมีน และทำให้เราเป็นมุสลิม อีกครั้งนะครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซี อัฏอะมะนา วะซะกอนา วะญะอะลานา มุสลิมีน มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งให้อาหารและเครื่องดื่มแก่เรา และทำให้เราเป็นมุสลิม อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ก็จบลงไปแล้วอีกหนึ่งบทเรียนของวันนี้ เป็นดุอาที่ 4 แล้วนะครับ ท่านผู้เรียนทุกท่านที่ร่วมติดตามก็ร่วมอ่าน ข้อดีของการเรียนออนไลน์เนี่ย ทุกท่านจะได้เปิดฟังหลายๆ รอบนะครับ เพื่อความจำ แล้วก็เพื่อได้ใช้งานอย่างต่อเนื่อง อินชาอัลลอฮ์ครับ และพบกันในบทเรียนต่อไป ฝากบทเรียนในวันนี้ด้วยครับ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.